โอ้ย แล้วโดน ขาย อุ้ย โดนเลยไม้เดียวโดนเลยครับท่านผู้ชม หมายแตกเลี่ยมฝักอันนี้ตกลงน้ำ
All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah.
อีกแล้ว มีฝรั่งนะครับท่านผู้ชม
Think straight, need the light. I need to breathe. Get me up and out of the sheets, onto my feet.
มาขอดู
Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see.
อุ้ย
I'm too tired to function, but too lost to sleep.
อุ้ย
Hey, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out this education.
ขาย แสงตกใจป่ะเมื่อกี้
I think I need just a better education to understand the world that's so complicated.
ตัวเป็นโลเลย
Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's hated. I feel hated, I feel hatred. I'm lost
อยู่ที่เดิมป่ะไม่รู้
that I created. I had dreams when my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. Need thicker skin cause this life is no haven. Nod your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah.
นี่
What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah.
นี่โดน
What am I doing? Did I do it right? Yeah.
โอ้ย ขาย
All these thoughts keep me up at night, yeah.
อะไรวะ
I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world now. Got my head spinning round in a circle.
ไม่ใช่ คอกด้วย ใครว่าปลา คอก
Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external. Not trying to throw shade, no way. I'm just trying to find a meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way.
มันกัด ไล่อ่ะ มันรู้แล้ว อ่ะ
Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at.
เจ้าเอาสิ่งตีก็
Take a step forward, see where your foot's at.
อุ๊ยอย่า ติดนะ
Stand tall, stand proud, talk loud.
มันยังอยู่ที่เดิมแล้ว
Your mouth has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts. Hating others cause you know that they got a lot.
ตัวเป็นโลอ่ะตัวนี้เห็นหลังแล้ว ไม่อยากเอาออสซิ่งอ่ะเพราะออสซิ่งเบ็ดเล็ก เสียเบ็ดง้างนะ ผมเห็นมันขึ้นแพเลยมาตีเลย กัดด้วย ตัวเป็นโลเลยเนี่ย โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ขาย มือหลุด นี่ครับโดนแล้ว ไซส์โลแน่นอนตัวนี้ ไม่โลก็ต้อง7-8 ขีด โหย นึกว่าตัวใหญ่มาก ขอปากด้วย ผมจะเสี่ยงยกขึ้นมานะ ผมจะเสี่ยงยกขึ้นมานะ ว่าแล้วเชียว ตรงนี้เอา gripper ที่ไฟอีกตัวเลอะเลยเกือบโลตัวเนี้ย ตัวเกือบโลครับท่านผู้ชม โอ้ยเหี้ย เสียดายเหยื่อไปด้วยเลยอะ เหยื่อติดกระปังไปเลยอะ โอ้โหว่าแล้วติดคอปลานิดเดียวจะ gripper ก็ไม่ทันแล้วตอนนั้น เสียดายเหยื่อมันไปด้วยแล้วตัวมันใหญ่นะตัวเป็นโลอ่ะ อีกหมายหนึ่ง มีช่องน้ำสักนิดหนึ่งนะฮะ จุดนี้ไม่น่ามีกัดอ่ะ ลองสัก 2-3 ไม้ดู ว่าคงไม่มีกัดหรอกวันนี้ เสียดายตัวใหญ่จังเลย สองไม้พอ โอ้นกอยู่ตรงนั้นเลย มีไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะมีฟองฟอดเลยกัดหรือว่าไงก็ไม่รู้น่ะ ถ้าจะไล่กัดหรือไงก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ปลาเล็กหรอคะแล้วก็ปลาช่อน อุ้ย กระตุกไปเลยอะ ตัวใหญ่นั่นอะ ขายไปละโอ้ขาย ลองวัดดูดิ โอ้หลุด ตัวสวยเลยหลุดไปแล้ว กระโดดไปแล้วนะติด พอวัดปุ๊บติดเลยมันดึงเข้าหญ้าไปเลยเสียดาย โอ้หลุดอีกแล้วอุ้ยขาด แค่แค้นใหม่นี้สักหน่อย มันตีไปแล้วมุดเข้าหญ้าขาดเลย มีปลาดีแล้ว อุ้ย อุ้ย โดนเลยไม้เดียวโดนเลยครับท่านผู้ชม ติด ค่อยดึง มันมุดยากครับท่านผู้ชม ต้องค่อยดึงขึ้นมา ไม้เดียวโดนเลยปลายังอยู่นั่นน่ะ โอ้ยไม้เดียวโดนเลยมาแก้แค้น ส่งแป๊บเดียวนะส่งน้ำไม่ได้มุด ปลาอยู่ไหนวะน่ะ ตัวสวยด้วย สมบัติให้หลุดจากหญ้าไม่หลุด จะดึงเดี๋ยวสายคานฮะ สายเล็ก ต้องเดินไป เดินลุยน้ำไป ฮึบ เดินบนหญ้านะ เนี่ย ผมถอดเสื้อแล้ว เดินลุยได้แล้วทีนี้ ขันจากหญ้าแน่หญ้าบาดแน่ แต่เต็ม gripper พร้อมกัน ตัวสวยอยู่นะไม้เดียวเลย วันนั้นตัวเล็กฝันนี้เยอะนะ วันนี้ตัวใหญ่อยู่ ไปเกี่ยวหญ้า เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวขันหัก มุดมุดมันมุด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ทะลุด้วย ไม่ทะลุด้วย เฮ้ยจะล้ม เฮ้ยล้ม ดีนะยืดตัวขึ้นมาก่อน8 ขีดได้ตัวนี้ เกือบโลแล้วตัวเนี้ย ไม่อยากวางคันลงน้ำนะ หนีบ gripper ก่อน จะโดนเสื้อใส่เสื้อขาวมาด้วย เฮ้ยผมว่าเป็นโล อ้วนตับ ไม่8 ขีด 9 ขีดอะตัวนี้ผมว่า เหนื่อย นี่นะ ชั่งน้ำหนักละ 9.7 นะฮะ ผมนึกว่าจะเกือบโลเมื่อกี้เนี่ยเกือบโลแล้วครับตัวเนี้ย หนักฟันนี้หน่อยนี่1 โลพอดีเลยนะ 9.7 โอเคครับ เก็บปลากันเดี๋ยวไปหาตามหาตัวต่อไปคันหมดแล้วตอนนี้โดนยาเข้าไป